สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญหลวงพ่อผาง วัดอุดมคงคาคีรีเขต ตำบลบ้านโคก อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อผางครึ่งองค์นะครับ เขียนว่าหลวงพ่อผาง วัดอุดมคงคาคีรีเขต ส่วนด้านหลังจะเป็นเครื่องอัฐบริขาร ของพระธุดงค์ หรือหลังบาตร ด้านล่างเขียนเป็นภาษาไทยว่า สิบเก้า มีอักขระลวดลายด้านหลังนะครับ หลวงพ่อผางเป็นพระสุปฏิปันโน อีกรูปหนึ่งที่หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ระบุว่าท่านคือพระอรหันต์แห่งยุค หลวงพ่อผาง ท่านได้ปฏิบัติ อบรมกรรมฐาน อยู่ในสำนักพระอาจารย์สิงห์ จากนั้นท่านได้ออกธุดงค์ ปฏิบัติกรรมฐาน ตามป่าเขา ปลีกวิเวกโดยลำพัง และได้เข้าอบรม อยู่กับท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต ที่วัดป่าบ้านนามน จังหวัดสกลนคร ได้พอสมควร จึงได้ออกวิเวกไปผู้เดียว ตามป่าเขาจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นถิ่นทุรกันดาร เป็นเวลาหลายปี พระเครื่องหลวงพ่อผาง จะมีพุทธคุณเด่นด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาด ดีสารพัดอย่าง ไม่ว่าจะด้านการค้าขาย เงินทอง โชคลาภ หลวงพ่อท่านได้สร้างวัตถุมงคลไว้หลายสิบรุ่นจากหลายๆวัดที่ได้มาขอความเมตตาจากท่าน ไม่ว่าจะเหรียญรุ่นไหน ท่านก็ปลุกเสกให้ทั้งนั้น ท่านเป็นพระกรรมฐานในสายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต มีความเชี่ยวชาญด้านกรรมฐานเป็นอย่างมาก มีวัตรปฏิบัติที่งดงาม จนเป็นที่เคารพเลื่อมใสของสาธุชนเสมอมา แม้ว่าท่านจะละสังขารไปหลายปีแล้ว แต่ศรัทธาญาติโยมมิเสื่อมคลาย สมเป็นเนื้อนาบุญในพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง วันนี้ก็พามาชม เหรียญหลวงพ่อผาง เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ